สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนเพิ่มยอดผู้ติดตามใน ไอ จี แบบปลอดภัยนะคะ สามารถทำบ่อยครั้งตามที่ต้องการได้เลยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ วันนี้มีวิธีการขั้นตอนยังไงเรามาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาใช้เว็บไซต์ที่มีชื่อว่า เค เอ็ม Social นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วอยากสมัครใช้งานก็กดที่แท็บสีเขียวได้เลยค่ะ นี่จะเป็นหน้าตารายละเอียดของการสมัครใช้งานนะคะ อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานได้เลยค่ะ ใครที่มี Gmail แล้วก็สามารถล็อกอิน Gmail ได้เลยค่ะ เนื่องจากไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราได้ทำการสมัครบัญชีไว้แล้ว เราก็จะเข้าสู่ระบบเลยนะคะ นี่จะเป็นหน้าตาของเว็บ เค เอ็น Social นะคะ ที่เราจะมาใช้บริการวันนี้ ที่เราจะมาแนะนำวันนี้นะคะ ใครที่สนใจอยากเข้ามาใช้บริการเหมือนกันนะคะ เพื่อเป็นการมองเห็นง่ายๆ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โพสต์ได้นะคะ วันนี้นะคะ ใครเข้ามาใหม่หรือสมัครเข้ามาใหม่นะคะ ก็สามารถกดไปที่แท็บเติมเงินได้เลยค่ะ ก็จะมีช่องทางการเติมเงินให้ สาม ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกก็จะเป็น คิว อาร์ Code นะคะ ช่องทางที่สองจะเป็น True Money Wallet นะคะ ช่องทางที่สามจะเป็นคริปโตนะคะ ก็จะมีรายละเอียดแนะนำให้ทุกช่องทางเลยนะคะ สามารถเข้ามาศึกษากันได้นะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มผู้ติดตามใน ไอ จี นะคะ เราก็จะกดไปที่คำสั่งซื้อใหม่นะคะ นี่จะเป็นหน้าตาของคำสั่งซื้อใหม่นะคะ มีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกเลย วันนี้เราจะมาเลือกใช้ของแพลตฟอร์ม ไอ จี นะคะ ก็กดที่ ไอ จี ได้เลยค่ะ หมวดหมู่นะคะ ก็จะเพิ่มผู้ติดตามนะคะของ ไอ จี แล้วก็กดได้เลยค่ะ บริการนะคะ ก็จะมีบริการให้เลือกหลากหลายเลย เราก็สามารถเลือกได้นะคะ วันนี้เราก็จะเลือกอันแรกนะคะ ลิงก์เราก็กลับไปที่ Instagram ของเรานะคะ แล้วก็คัดลอกมาได้เลยค่ะ จำนวนนะคะ เราก็สามารถใส่จำนวนที่เราต้องการได้เลยนะคะ ก็จะมีเวลาเฉลี่ยที่เว็บกำลังทำการนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ ประมาณ สิบสี่ บาท ก็ถือว่าถูกมากเลยนะคะ แล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ นี่จะเป็นหน้าตาของคำสั่งซื้อนะคะ ขึ้นแท็บสีเขียวขึ้นมาแบบนี้ ใครที่อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถกดไปที่ประวัติการสั่งซื้อได้นะคะ นี่จะเป็นหน้าตาของประวัติการสั่งซื้อนะคะ ก็จะมีเลขออเดอร์ ลิงก์ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีบริการปริมาณ แล้วก็จะมีสถานะแจ้งนะคะ ว่าระบบกำลังดำเนินการอยู่นะคะ นี่จะเป็นหน้าตาของประวัติการสั่งซื้อนะคะ ใครที่มีปัญหานะคะ อยากติดต่อแอดมินก็ไปที่ช่องทางการติดต่อแอดมินได้นะคะ ก็เอาเลขออเดอร์เมื่อกี้มาใส่นะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาที่หมวดหมู่นะคะ แล้วก็ใส่ปัญหาได้เลยนะคะ ว่าขอความเร็วขอยอดขอยกเลิกหรืออื่นๆนะคะ หรือจะพิมพ์ข้อความใส่รูปภาพก็ส่งให้แอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ใครที่อยากมีบริการเสริม ก็สามารถกดไปที่บริการทั้งหมดได้นะคะ นี่จะเป็นบริการทั้งหมดนะคะ ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ แล้วก็สามารถเข้ามาศึกษากันได้นะคะ จะมีคำแนะนำคำสั่งซื้อขั้นต่ำขั้นสูงนะคะ ให้เราเลยนะคะ นี่จะเป็นหน้าบริการนะคะใครที่อยากแนะนำเพื่อนนะคะ มาใช้บริการดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถกดไปที่แนะนำเพื่อนได้นะคะ ก็สามารถคัดลอกลิงก์แล้วก็แชร์ไปแนะนำเพื่อนได้นะคะ ถ้าเพื่อนเข้ามาใช้บริการหรือว่าเข้ามาเติมเงินก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เป็นการสร้างรายได้ง่ายๆเลยนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถทำตามนี้ได้เลยค่ะ เราจะกลับไปดูหน้า ไอ จี แล้วนะคะ ว่าระบบทำการหรือยังนะคะ ตอนนี้ผู้ติดตามของเราอยู่ที่ หกสิบสอง คนนะคะ แล้วก็จะมารีหน้าจอ ไอ จี หนึ่งทีนะคะ อ่าระบบก็ทำการเรียบร้อยนะคะ ยอดก็ขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็แล้วก็มีแถมให้ด้วยนะคะ ระบบก็ใจดีมากๆเลยนะคะ สะดวกรวดเร็วง่ายๆมากเลยค่ะ ใครที่สนใจอยากใช้บริการนะคะ ก็สามารถเข้ามาที่ เค เอ็ม Social ก็ได้นะคะ เข้ามาศึกษาเข้ามาลองใช้งานกันก่อนได้นะ วันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ